กากหมูแหละเจียวน้ำมันหมูแหละเมื่อกี้
เอา หัวหน้าเตยเอาหัวหน้าเตยเอา เพิ่นว่าจมเมื่อยรถเมื่อยหยัง
เมื่อยรถอีหลีครับพี่น้องโอ้บ่ไหวครับ พอแล้วก็ไป
ไป สมเพิ่นคอแห้งเพิ่นขึ้นมากินเหล้าเขาแหลมอยู่เดียว แม่ว่าสองแก้วติดเหมือดเลย
เออ
อี
หิวน้ำครับ
อีสารคดีเปิดทำการอีกแล้ว มาแต่เชียบ คุณนะ มือนี้ปอบลงฐานครับเนี่ย
นกเจ้าครับ
ถ้ากัน ใกล้ป้าเตี๋ย เนี่ย
นกเจ้านกเจ้า
ใกล้ป้าใกล้ป้าถึกจับเราบอกเขาใกล้ป้า
เนี่ยข้างหมอ เอาขึ้นมากินทั้งปลาเนาะก็ถือว่าใกล้ป้าแหละครับ
แม่น
มือนี้เชฟกอดอ้วน อู้หันดากไหม เห็นเมนูอย่างนี้มือนี้สัมผัสเนี่ย เนี่ย
ว้า
เนี่ย
เมนูอันนี้ครับมื้อนี้ว่าสิ หนึ่งไก่ครับ หนึ่งไก่สมุนไพรครับ
ครับบาดนี้ถอนขนแล้วแล้ว ถอนขนไก่งามครับเคียบกอดเนาะ ว่านหัดถอนขนไก่เทื่อแรกเลยครับเนี่ย สัมผัสแนว
ขี้ขาดซื้อแล้วครับ
เฮ็ดเมนูหยังก่อนมื้อนี้
มีหนึ่งไก่นั่น แขกรับเชิญหิวหนึ่งไก่
สูตร จากลำปลายมาศคือเก่าเนาะ
แม่น
เอามาติดตามต่อไปครับผม นี่ลูกสมุน ลูกสมุนน้องไส้บักไลกะ นี่ อี เอา
ฮ้อนอะไรมิง
เชฟจากลำปลายมาศ อันนี้คือตำบักพริก
ทำเครื่องสมุนไพร
นี่ครับ เครื่องสมุนไพร สูตรหนึ่งไก่มักสมุนไพรเนาะครับเนาะ
มีแห้งมีแห้งมีแห้ง
อันนี้น้ำเจ๊กห้วยเย็นๆอากาศร้อน
เออ
ดับร้อน นี่ครับ ตำยังใส่แน่กว่านี้
ตำข่าตะไคร้นี่นะครับใบมะกรูด
ค่ะ
แล้วก็ นึ่งไปนึ่ง ฮ้อน
สูตรนี้ใส่ผงชูรสบ่กะเชฟ ใส่อยู่บ่
ใส่เกา
แม่นบ่
ขาดไม่ได้ดอก <laughs> ของขาดไม่ได้
นี่นี่นี่
ของขาดไม่ได้
นี่
นี่ใส่ไปแค่สามมือแล้วเนี่ย
โลหนึ่งใส่มาเดือนหนึ่งแล้ว
เอา เค็มกว่ากันไป เอาแบบกินน้ำซุปปะเนี่ย
เอาแล้วเนาะให้มีน้ำจำเลยเด้อ
เอา
อือ
เอา
นี่ของครัว
เดี๋ยว
นาทีหกเนี่ยจักหน่อยครับ หลายแผนกเนาะ นี่ นี่สปอนเซอร์รถดีต้องเข้าแล้วนะ
เอา นี่ที่เด็ด
นี่
บังก่อนเลย
สปอนเซอร์ผมคิดว่าต้องเข้าแล้วล่ะไปเอา เนี่ยเนี่ย
เอา
เมียนบอ
ขาวจุดพุดเอา
เมียนบอคือใส่
เอา ท่านเอา
ใส่หน่อยเถอะเดี๋ยว
เอาละเอาละ เอามือค้นตีเอา
นี่บัดนี้ ส่วนคนนั่นละ บัดนี้ก็สิเอาใส่หม้อหนึ่งเตี๋ยต่อ
ใส่หมอหนึ่งเนี่ยบาทเนี่ย ไปเบิ้งต่อใส่หมอหนึ่งเท่านึงเนี่ย ก่อน
อันนี้คือสูตร
สูตร
เคล็ดลับ
กันข้าวเช็ดลับ
เคล็ดลับความแซ่บครับ
เนียน
ต้องเอาไอ้ ใบบักกูดห้องหมอเนาะ
เอา
เชฟเพิ่น มีสูตรอีหลีอยู่นี่บ่แม่นเทียบบักเปือบักปองปานใดเนาะ เทรถฟังนี่
เอา
อื้อ นี่ครับ สูตรหนึ่งไก่ลำไปมาด
หากินยากเลยเนี่ย บัวปะ แต่มันนักย่างมันเลย
เป็นแต่เสียบอยู่ครับหอมขนาดว่าท่านสุกยังหอมขนาดนี้
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่ไฟ
ได้เวลาเข่าหม้อ
ใส่เวลาเข้าหม้อ
อื้อ
เอา
เปิดเบิ่งเนี่ย อื้อ ช่ำๆครับเดี๋ยวตอนสุก เอา
มา
มาตรฐานทีมงานเขาแหลม
อืม
จักชั่วโมงนี่สิสิสุกสิเปื่อย
โอ้ยกล้าเอาด้วยครับเดี๋ยว สุกตอนไหนกันตอนนั้นละ
ซิมเบิ่งเอาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าไก่น้อยนะสิ
เนียน
เปื่อยไว้อยู่ ป๋าสำไทยใจเกินร้อย
เอา
ปื้อตัว
เออ
หอม
เบิ่งน้ำซุปเนี่ย หอนนั่นน่ะ
โอ
ม้ีง
หอนอยู่แต่ว่าใครเนี่ยมีคาถากันไฟ
เอา
โอ้โอ้โอ้
อืม โอ้ ตกซา
หนึ่ง หนึ่งไก่สูตรน้ำไปมาดเนาะ
เอ้ ย
เอ้ย ช่ำๆอืม อืม ซิมโชว์จากตอนเนี่ยนะ
เอาซิมโชว์เนี่ย
เอ้ย ว่าเอ้ซิมตามเลยเด้อ เออซิมตามเลยเอา
มันจะหูตีเปื่อยว่าเปื่อยซิมตับอ่ะวะ
ซิมไตซิมไต อืม
เป็นไง
เกลืออ่ะ แซ่บพร้อม
<laughs> เปื่อยแล้วซิมตับอ่ะ
แซ่บพร้อมเนาะ อืม
ไปมานี่
ไป
เอา
เอาทำมาเลยครับคุณ อาจารย์หมอเอา
คนยังมา
คำแรก สดน้ำซุปก่อนเนี่ย ได้ปรุงอยู่บ่
พี่น้อง
ปรุงเลย
เอาบ่นี่ อื้อเบิ่งนี่แม่ เบิ่งแน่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 
นะเดี๋ยวชิมให้
เอ้ย
โอ้ เจอคนอีก ตูดอีก
เบิดเท่านั้นละ
นี่น้ำจิ้มเฮาพร้อม อย่าจื้อดอกนี่จังหวะนี่
นี่ละพี่น้องผมโอ้
สมาชิกใหม่เมนูตอนรับสมาชิกใหม่สู่เขาแหลมครับ เพิ่นมาสิมาอยู่ เพื่อจะสุดกระดูกเนาะ มาเด้อบัดนี้เด้อเบิ่งแน่นี่ ปื๊ด
อืมอย่างนั้นนะ
อู้ตอนนี้คืองามเถอะวะ
เนาะ
เอ้ยเอามาเบิ่งใกล้ๆแนว
ลองดูแบบกันเอาแบบ
เอาแบบ
นี่มึง
ดูดกระดูกขาดเลยเด้อครับ
เอา
อือหือ
นะเบิ่งเราหลับตาพี่ปิ๊บได้ปะนะ
ถึงเครื่อง
อืมลวกลิ้นดีครับ
อืม
เอาตัวขึ้นมา
อือ
อืม
ใส่แก้ข้าวอ่ะ
รสชาติดี คือว่า
ผ่านบ่
สมกับเอเชฟมาตะไก่เพิ่นนะ เพิ่นมีสูตรนั่นสูตรนี่มาเด้อครับ เอาแดง อืม จังหวะเอากระดูกให้แดงเนี่ย ใช่แบบ เบื้องตอนคว้ามันเนี่ยเอา แซ่บตั้งแต่ดูดนิ้วฮะ เบิ่งนี่เอาขาวเอา
อ๋อยังไปดูดนิ้วนะบัดเนี่ยเอา
มา ก่อนสิล่าพีล่าน้องไป ก่อนสิล่าท่านผู้ชมนะครับเนาะ
แซ่บแค่นี้แม่
อู้เอากว่าซะเด้อนี่ตอนนี้ เอามาเบิ่งใกล้ๆเนี่ย ป๊าดตัว
มี
เนื้อเน้นๆครับ เอา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามการรับชมนะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ
ไป
ขาดได้หรอ อืม น้ำเก๊กฮวยห้อง
เอายัง
อืม
เอาซ้ำ
ไป
ไปครับ